เปิดกฎหมายขายน้ำส้ม รู้หรือไม่ภาษีความหวานน้ำผลไม้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเสีย น้ำส้มไม่ใช่นึกจะขายก็ขายได้ เปิดดูข้อกฎหมายควบคุมทั้งบรรจุขวดขาย และแบบคั้นขายแบบสดๆ รวมถึงภาษีความหวานที่ต้องจ่าย กรณีแม่ค้าโพสต์เฟซบุ๊กเตือน ถูกล่อซื้อน้ำส้ม ห้าร้อย ขวด ก่อนเรียกค่าปรับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ฐานไม่มีใบอนุญาตที่มีการรายงานไปก่อนหน้านี้นั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้ นายแพทย์ไพศาล ดั้นคุ้ม รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา เคยให้ข้อมูลเกี่ยวกับการขายน้ำส้ม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ห้าเก้า โดยระบุว่าการผลิตน้ำส้มคั้นขายจะมีอยู่สองส่วนก็คือ หนึ่ง ผลิตบรรจุภัณฑ์ในบรรจุภัณฑ์ที่ปิดสนิท แล้วส่งไปขายตามร้านค้าต่างๆนั้น เข้าขายเป็นโรงงาน ต้องขออนุญาตจากอย.ก่อน โดยผลิตภัณฑ์ต้องถูกสุขลักษณะ ระบุว่าเป็นน้ำส้มคั้นสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามใส่อะไรลงไปเด็ดขาด และต้องมีฉลากแสดงชื่อสินค้า สถานที่ผลิต ส่วนประกอบ รวมถึงมีเลข สิบสาม หลักที่ได้รับอนุญาตจากอย.สอง ร้านค้ารถเข็นที่คั้นสดๆและจำหน่ายทันที ต้องขออนุญาตในการเปิดร้านจำหน่ายจากท้องที่ก่อน และการดำเนินการต้องถูกสุขลักษณะ ขณะเดียวกันพรบสรรพสามิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการเรียกเก็บภาษีความหวาน รวมถึงน้ำผลไม้ หากมีปริมาณน้ำตาลเกิน หก กรัม แต่ไม่เกิน แปด กรัม ต่อเครื่องดื่ม หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จะต้องเสียภาษี สามสิบ สตางค์ต่อลิตร หากมีปริมาณน้ำตาลเกิน สิบ กรัม แต่ไม่เกิน สิบสี่ กรัม จะต้องเสียภาษี ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร หากมีปริมาณน้ำตาลเกิน สิบสี่ กรัม ต่อเครื่องดื่ม หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จะต้องเสียภาษี หนึ่ง บาทต่อลิตร ซึ่งความหวานที่ได้จากธรรมชาติ โดยส่วนใหญ่มีค่าความหวานเกินกว่า หก กรัม ต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร มีผลทำให้น้ำผลไม้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกราย ล้วนต้องเสียภาษีดังกล่าวอย่างเลี่ยงไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม